สวัสดีครับ รายการเหรียญมีสองด้าน ดำเนินรายการโดยแดง ดอนพุทร Channel นะครับสำหรับ EP 1 นะครับ ตอนที่ 1 จะนำเสนอเรื่องสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชล้มลุกฤดูเดียว ก็คือขึ้นแล้วก็โทรมหรือตายลงไปนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะทิ้งเมล็ดไว้ที่พื้นนะครับ เมื่อฝนตกลงมาหรือได้รับความชุ่มชื้นที่เพียงพอก็จะสามารถขึ้นต้นใหม่ ก่อนที่จะเจริญเติบโตผลิดอกออกเมล็ด และกระจายเมล็ดพันธุ์ไว้ตามพื้น ตามข้อมูล สมุนไพรฟ้าทะลายโจร มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและศรีลังกา โดยในตำรายาโบราณของไทยนะครับ จัดให้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ที่สามารถหารับประทานแก้โรคได้เอง สูงประมาณ 30 ถึง 70 เซนติเมตรนะครับ ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม แตกกิ่งมาก ใบรียาว ปลายใบแหลม ดอกขนาดเล็ก สีขาว มีรอยกระสีม่วงแดง ลักษณะเป็นหลอด ฝักคล้ายฝักต้อยติ่ง ก็คือฝักต้อยติ่งที่เราเห็นตามพื้นนะครับ ที่ขึ้นเป็นวัชพืช เมล็ดสีน้ำตาลอ่อน ใบมีสารประกอบแลคโตน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาแก้ไข้ โรคทางเดินหายใจ แก้เจ็บคอ แต่บางคนอาจเกิดอาการแพ้ได้ ซึ่งต้องหยุดยาทันที นั่นก็คือมีข้อดีและข้อเสียนะครับ เปรียบเสมือนเหรียญที่มีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งมีคุณประโยชน์ รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอันตรายหากใช้ผิดวิธี หรือมีการใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะครับ ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย ฟ้าทะลายโจรจัดเป็นสมุนไพรที่มีรสขม อยู่ในกลุ่มยาเย็นนะครับ เป็นยาเย็น มีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย ใช้บรรเทาอาการไข้หวัด แก้ไอและเจ็บคอ เป็นสมุนไพรที่ได้ถูกบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 บัญชียาสมุนไพร กระทรวงสาธารณสุข ในรูปแบบยาเดี่ยว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันอย่างแพร่หลาย มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาขยายความคำว่า ยาเดี่ยวคืออะไร ยาเดี่ยวก็คือสมุนไพรเดี่ยวหนึ่งชนิด ที่ได้มาจากใบ ราก ดอก หรือผล มีสรรพคุณรักษาอาการใดอาการหนึ่ง โดยเรามักพบเห็นกันในรูปแบบยาชนิดแคปซูลนะครับ เช่น ยาแคปซูลขมิ้นชัน ยาแคปซูลมะระขี้นก ยาแคปซูลฟ้าทะลายโจร ยาแคปซูลกระเทียมเป็นต้นนะครับ และนี่ก็คือความหมายของยาเดี่ยวนะครับ สำหรับสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ มีข้อมูลสนับสนุนจากงานวิจัยทางคลินิกพบว่า สมุนไพรฟ้าทะลายโจร มีส่วนช่วยรักษาอาการของโรคติดเชื้อเฉียบพลัน ของทางเดินหายใจ เช่น อาการไอ อาการเจ็บคอ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2555 ได้มีข้อมูลงานวิจัยจากผู้ป่วย 807 คน พบว่าผลิตภัณฑ์สารสกัดจากฟ้าทะลายโจร ร่วมกับสมุนไพรอื่นๆ ขนาดรับประทาน 31.5 ถึง 200 มิลลิกรัมต่อวัน รับประทานเป็นเวลา 3-10 วัน มีผลช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการไอเนื่องจากไข้หวัดนะครับ และอาการอักเสบของระบบทางเดินหายใจส่วนบนได้ ในมุมมองของการเกิดโรคหรืออาการตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนั้น อาการไข้ ไอ เจ็บคอ เป็นอิทธิพลของธาตุไฟที่เพิ่มปริมาณสูงขึ้น ทำให้เกิดอาการดังกล่าว เราจึงสามารถใช้สมุนไพรเย็น สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนี่นะครับ เพื่อใช้ในการรักษาอาการที่ส่งผลมาจากอิทธิพลของไฟ ที่เพิ่มขึ้นได้ พูดง่ายๆก็คือ ใช้ความเย็น ปรับหรือลดปริมาณความร้อนในร่างกายให้สมดุลนั่นเองนะครับ แต่หากใช้ในปริมาณที่เกินความจำเป็น ก็อาจส่งผลทำให้ร่างกายมีปริมาณความเย็นเกินไป ส่งผลทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ตามมาได้ เช่น อาการชาตามร่างกาย แขนขาอ่อนแรง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย หรือผื่นแพ้ตามร่างกายเป็นต้น ยาสมุนไพร แม้ว่าจะเป็นยาธรรมชาติที่มีความปลอดภัยสูง แต่ถึงอย่างนั้นผู้ใช้ควรมีความรู้ ว่าสมุนไพรบางชนิดนั้นมีผลข้างเคียงบางประการเช่นกัน แม้กระทั่งฟ้าทะลายโจร ยาสมุนไพรชื่อต้นๆ ที่หลายคนนึกถึง ด้วยมีสรรพคุณแก้หวัด แก้ไข้ ไม่สบายเจ็บคอกระหายน้ำ เลยไปจนถึงรักษาอาการท้องร่วง ทำให้บางคนเลือกทานฟ้าทะลายโจร ชนิดแคปซูลแก้หวัดแก้ไข้ แทนยาปฏิชีวนะ ถึงฟ้าทะลายโจรจะเป็นสมุนไพร เป็นยาธรรมชาติที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แต่ผู้ใช้ก็ควรรู้ว่า สมุนไพรไม่ได้มีแต่ประโยชน์ อาจจะมีโทษข้างเคียง บางประการเช่นกัน ถ้าใครสงสัยเหมือนกันว่าสารสกัดฟ้าทะลายโจรของไทย มีประโยชน์และข้อควรระวังอะไรบ้าง ลองตามไปดูกันนะครับ 1. ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย รวมไปถึงช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้จับกินเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย 2. มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง 3. เป็นยาขมที่ช่วยให้เจริญอาหาร 4. ช่วยแก้ไข้ทั่วๆไป อาการหวัด คัดจมูก รวมถึงอาการปวดหัวตัวร้อน เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ เป็นต้น 5. ช่วยแก้อาการปวดหัวตัวร้อน อาการปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ 6. ช่วยแก้อาการไอ ลดน้ำมูก และช่วยฆ่าเชื้อที่จมูก 7. ช่วยลดและขับเสมหะ 8. ช่วยระงับอาการอักเสบ แก้อาการเจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ 9. ช่วยแก้อาการติดเชื้อ ระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย ท้องร่วง ท้องเดิน เป็นบิด 10. ช่วยแก้อาการร้อนใน 11. มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจ 12. ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดหนอง 13. มีสรรพคุณช่วยในการย่อยอาหาร และช่วยเร่งให้ตับสร้างน้ำดี 14. ช่วยควบคุมและป้องกันมิให้เชื้อไวรัสหวัดชนิดต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย 15. ส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 16. ช่วยบรรเทาอาการของโรคริดสีดวง 17. บรรเทาอาการกระเพาะอาหารอักเสบจากเชื้อไวรัส อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าถึงฟ้าทะลายโจรจะมีสรรพคุณดีขนาดไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะสมกับสุขภาพของทุกคน ยังมีข้อควรระวังอีกมากมายที่คุณควรทราบก่อนทานยาฟ้าทะลายโจร จากนี้จะเป็นข้อควรระวังนะครับ ในการใช้ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร ในข้อ 1 ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีความดันต่ำและมีอาการท้องอืด แน่นท้อง อาหารไม่ย่อย หรือทานฟ้าทะลายโจรแล้วมีอาการแพ้ ตรงนี้สำคัญนะครับ ข้อ 2 ไม่ควรทานยาฟ้าทะลายโจรติดต่อกันนานจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้มีอาการข้างเคียง ข้อ 3 ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันต่ำ เพราะฟ้าทะลายโจรมีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิต ดังนั้นจึงเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงมากกว่า ในข้อที่ 4 สตรีมีครรภ์และสตรีที่กำลังให้นมบุตรนะครับ ไม่ควรทานยาฟ้าทะลายโจรเพราะอาจส่งผลต่อเด็กได้ ข้อที่ 5 ในบางรายอาจมีอาการแพ้ยาหรือมีอาการข้างเคียงอื่นๆได้ เช่น ผื่นขึ้น ปากบวม หน้าบวม ตัวบวม หากแพ้มากๆ อาจเป็น ใช้คำว่าอาจเป็นนะครับ ภูมิแพ้เฉียบพลันจนช็อกเสียชีวิตได้เช่นกัน ในข้อที่ 6 ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บคอและอักเสบ เนื่องจากเหตุเฉพาะเจาะจงอื่นๆที่ต้องควบคุมโดยแพทย์ ตรงนี้ระบุไว้เลยนะครับ เหตุเฉพาะเจาะจงอื่นๆที่ต้องควบคุมโดยแพทย์ ตรงนี้สำคัญนะครับ สำหรับเรื่องการระมัดระวังเรื่องการใช้ยาสมุนไพร ในส่วนนี้ก็จะเป็นความเห็นของแพทย์นะครับ กับสถานการณ์การใช้ยาฟ้าทะลายโจรในปัจจุบันนะครับ สำหรับฟ้าทะลายโจรที่ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เขาชี้แจงไว้แบบนี้นะครับ ฟ้าทะลายโจรไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อเข้าเซลล์ แต่สามารถยับยั้งการเพิ่มเซลล์ของเชื้อได้ ทั้งนี้ไม่แนะนำให้กินฟ้าทะลายโจรเพื่อป้องกัน ฟ้าทะลายโจรจะมีสารแอนโดกราโฟไลด์ควรรับประทานขนาด 180 มิลลิกรัมต่อวัน แบ่งเป็น 3 มื้อ รับประทานติดต่อกันได้ 5 วัน ถึงจะมีผล การทานแบบสดๆ เคี้ยวหรือชงเป็นชานั้น เป็นภูมิปัญญาโบราณ เราไม่สามารถวัดสารแอนโดกราโฟไลด์ได้ ดังนั้นปริมาณอาจไม่ถึง หรือมากเกินไปได้นะครับ เข้าอธิบายเพิ่มมาอีกนิดนะครับ กล่าวถึงข้อห้ามใช้ยาฟ้าทะลายโจรกับหญิงตั้งครรภ์ อาจทำให้เกิดการบีบตัวของมดลูก ทำให้แท้งได้หรือการผิดปกติได้ ส่วนหญิงให้นมบุตรหากติด การให้นมบุตรอาจทำให้เด็กมีอันตรายได้ ดังนั้น หญิงให้นมบุตรติด สามารถงดให้นมบุตรไปก่อน เมื่อกินฟ้าทะลายโจรระยะ 5 วัน ก็เว้นระยะการให้นมบุตรสัก 2-3 วันได้ก่อนกลับมาให้นมบุตรใหม่นะครับ กระแสการกักตุนฟ้าทะลายโจร ไว้สำหรับกินเพื่อป้องกันเหมือนกับที่เหรียญมีสองด้านมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี หากกินเพื่อป้องกันระยะนานๆมีผลเสีย เพราะฟ้าทะลายโจรเป็นพืชสมุนไพรมีฤทธิ์เย็น ทำให้ความดันตก แขนขาชา และมีผลต่อตับ ฉะนั้นการกินระยะยาวเราไม่แนะนำ กินเท่าที่จำเป็นเท่านั้นถึงจะเหมาะสม และนี่ก็เป็นประโยชน์และโทษของยาสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร หากมีข้อความบางวรรคบางตอนที่เราไม่สามารถอ่านออกอากาศได้ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมผู้ฟังไว้ ณ โอกาสนี้นะครับ สำหรับข้อมูลที่เรานำเสนอ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะใช้ยาสมุนไพรชนิดนี้ ให้เกิดประโยชน์และไม่เป็นโทษต่อร่างกาย เหมือนดังเหรียญที่มีสองด้านเสมอนะครับ สิ่งใดที่มีประโยชน์ สิ่งนั้นก็มักจะมีโทษตามมาเสมอนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดติดตามช่องไว้นะครับ เหรียญมีสองด้าน EP ที่ 1 ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ